บนภูเขาสูงแห่งหนึ่ง ทางภาคเหนือของประเทศ บ้านหลังเล็กๆที่มุงด้วยสังกะสีเก่า ที่นั่นคือที่พักพิงของนางมนหญิงชาวเขาวัยสี่สิบห้าปี ผู้มีชีวิตแสนรันทด นางมนเป็นหญิงผิวกร้านดวงตาซึ้งลึกเต็มไปด้วยร่องรอยของความเหน็ดเหนื่อย สามีของนางมนเสียชีวิตตั้งแต่ลูกสาวชื่อกะหลงยังแบเบาะ เขาป่วยไข้ขณะออกหาของป่า จนนางมนทนทำงานทุกข์ลำบากอยู่คนเดียว ความจนก็อยู่กับสองแม่ลูกตั้งแต่วันนั้นมา นางมนมีนาอยู่บนไหล่เขาต้องเดินขึ้นลงทุกวันกว่าจะได้เก็บเกี่ยวข้าว ปีหนึ่งก็เพียงหกกระสอบเท่านั้น ไม่พอกินตลอดปี บางเดือนก็ต้องไปยืมข้าวสารจากบ้านของข้างข้างๆบ้านมาหุงพอกันหิวไปวันๆ กาหลง มาเร็วลูก แม่จะพาเจ้าไปหิ้วน้ำหน่อย ถ้าเราไปสองคนก็ได้น้ำกินหลายวันนะลูก เสียงนั้นก็เต็มไปด้วยความหวังเล็กๆของคนที่ต้องสู้กับความแร้นแค้นทุกวัน กาหลงเด็กหญิงวัยสิบห้าผิวคล้ำจากแดด แต่ดวงตาใสบริสุทธิ์ เธอมีโอกาส อยู่กับแม่แต่ไม่ได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือเหมือนเด็กคนอื่น เพราะแม่ไม่มีเงินพอที่จะไปซื้อเสื้อผ้าหรือสมุดปากกา แม่เธอพาทำไร่ทำนาอยู่อย่างนั้นตลอดปี สาวน้อยรีบตอบแม่ด้วยเสียงใส ได้จ้ะแม่หนูเตรียมถังแล้ว ไปเถอะ เราไปกันเดี๋ยวแดดร้อนจ้ะแม่ วันนี้แดดร้อนจ้ะ เธอก็รีบวิ่งไปหยิบถังพลาสติกสีฟ้าเก่าๆที่ผูกเชือกไว้กับหูหิ้ว แล้วก็คว้าขวดโค้กเก่าๆที่ใช้ตักน้ำ แล้วคล้องถังไว้ที่หัวเล็กๆ เดินตามแม่ออกไป เส้นทางจากบ้านไปบ่อน้ำห่างเกือบสองกิโลเมตร ต้องเดินผ่านป่าทึบ ลัดทุ่งหญ้าและทางหินขรุขระเสียงรองเท้ายางของทั้งคู่กระทบพื้นไปตลอดทาง ระหว่างทางนางมนเหลียวมองลูกอยู่บ่อยๆ กาหลงเหนื่อยไหมลูก ไม่จ้ะแม่หนูไม่เหนื่อยหนูไหวจ้ะ แม่ไม่ต้องห่วงหนูนะ หนูทำได้จ้ะแค่นี้หนูไม่เหนื่อยหรอก คำพูดเรียบง่ายก็ชวนให้หัวใจของนางมนอบอุ่นขึ้นเล็กน้อยเธอรู้ดีว่าแม้จะยัง เด็กแต่ลูกเขาก็มีความอดทน นี่คือแรงใจอย่างเดียวที่ทำให้เธอสู้ชีวิตอยู่ได้ เมื่อมาถึงบ่อน้ำซึ่งเป็นแอ่งน้ำกลางหินมีตะไคร้เขียวเขียวเกาะอยู่รอบๆนางมนก็ตักน้ำขึ้นอย่างระมัดระวังน้ำในบ่อใสแต่ เย็นจับใจเธอตักใส่ถังเต็ม แล้วก็ช่วยลูกมัดเชือกของไว้ที่หัวให้แน่นระหว่างทาง อันน้ำหนักถังน้ำเต็ม ถังทำให้สองแม่ลูกต้องหยุดพัก เป็นระยะระยะเสียงหอบหายใจดังกระแทกไปกับเสียงลมพัดใบไม้ นางมนหันไปยิ้มให้ลูก อีกนิดเดียวจ้ะลูกไม่เป็นไรนะทนได้นะลูกจะถึงบ้านแล้วอดทนหน่อยนะ นางมนกัดฟัน กาหลงก็ ดันไปเรื่อยๆได้จ้ะแม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทั้งที่เหงื่อไหลอาบแก้มเธอคิดในใจ อยู่คู่นึง ถ้าโตมาหนูต้อง ทำไม่ได้นะลูกหนูต้อง รู้จักฝึกอดทนไว้ อย่ายอมแพ้นะ ลูกก็ตอบว่าจ้ะแม่แค่นี้ไม่เป็นไรจ้ะ เมื่อกลับถึงบ้านทั้งคู่ต่างก็ นั่งลงบนพื้นหน้ากระท่อม วางถังลงแล้วหัวเราะเบาๆเหมือนกับความสุขเล็กๆคืนนั้นแสงจากตะเกียงน้ำมันส่องสะท้อนผนังไม้ไผ่ แผ่วเบานางมนหันไปมองลูกที่นอนหนุน หมอนอยู่ข้างๆเธอเอื้อมมือไปแตะผมลูกแล้วพูดเสียงแผ่วกาหลง วันหนึ่งถ้าแม่ไม่อยู่แล้วลูกต้องอยู่ให้ได้นะลูกอย่ายอมแพ้ต่อความจนนะ กาหลงตอบด้วยเสียงอู้อื้อ เพราะง่วงนอนจ้ะแม่หนูจะอยู่หนูจะดูแลตัวเองให้ได้ คืนนั้นลมพัดเย็นลอดช่องไม้เข้าเสียงจิ้งหรีดขับขานดังระงมกล่อมสองแม่ลูกให้หลับไปด้วยหัวใจที่แม้จะยากจนแต่เต็มไปด้วยความรักและความหวังอันบริสุทธิ์ ตื่นเช้ามานางมนกำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่ข้างกระท่อมเก่าหลังเล็กควันจากไฟ ไม้ไผ่ลอยขึ้นไปเป็นสายเธอนั่งพูดตับเตาไฟ ดูความเหน็ดเหนื่อยว่า เราต้องออกไปทุ่งนาอีกอืมกว่าจะถึง นานก็นาน เธอนั่งพัดไฟ ด้วยพัดเก่าๆกาหลงลูกเป็นสาวสิบห้าปีแล้วนะ มาลูกมาฝึกตำน้ำพริกฝึกทำกับข้าวลูกจะได้ทำเป็นเวลาแม่ไม่อยู่บ้าน มามาตำน้ำพริกปูมาลองดูลูก กาหลง กับ แม่ก็หัวเราะกันคุกคิกอยู่ในครัว เธอ ทำกับข้าวเสร็จ เธอก็ได้ยินเสียงใครเดินมาแล้วก็ร้องทักอย่าง เสียงคุ้นคุ้นหู มน มนกาหลงกาหลงเอ้ยทำอะไรกันกินนะลูกวันนี้ เสียงนั้นคือเสียงของยายสายหญิงชราวัย หกสิบกว่า ผิวการแดดและลมเธอเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างกันออกไปไม่กี่ก้าวยายสายหิ้วตะกร้าหวายเก่าๆมาในมือ นั่นคือแตงโมสองลูกกลมสีเขียวสด นางมนเงยหน้าขึ้นแล้วยิ้มบางๆอ้าวยายสาย ยายกลับจากไร่แล้วเหรอจ๊ะ ยายสาย ยิ้มตอบพลางวางตะกร้าลงบนแช่ไม้ไผ่หน้าบ้าน เออจ้ะจ้ะฉันกลับแล้วฉันเพิ่งถึงนี่แหละ กลับจากไร่เห็นมองเห็นควันไฟในครัวของเองว่าทำอะไรกิน ยายก็เลยแวะมาดูด้วยจ้ะ ยายสายเอาแตงโมมาฝากสองลูก มาให้กินเพื่อดับร้อนหน่อย มันสุกดีเชียวละ นางมนยกมือไหว้ด้วยความซาบซึ้ง ความขอบคุณจากยายสาย แตงโมนี่ลูกโตจริงๆเนาะยายอุตส่าห์มาฝากหนูอีก ยายสายยิ้ม อบอุ่นไม่เป็นไรหรอกจ้ะลูกของในไร่ยายก็มีแค่นี้เองมาแบ่งปันกันจะเป็นอะไรล่ะ เขาพูด แล้วก็ยิ้ม ยายสายก็ยิ้มใส่ นางมน ทั้งคู่ มีความสุขถึงจะยากจน ยายสายก็มองไปทางนางมนกำลังเอาข้าวใส่ ข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วห่อไปด้วยเศษถุงปุ๋ยเก่า ที่ตัดมาพับเป็นแผ่น แทนกล่องข้าวยายสายเห็นแล้วก็ ถอนหายใจเงียบๆก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่แฝงด้วยความสงสารมนเอ้ยเอ็งไม่มีกล่องใส่ข้าวไว้กินเหรอลูก ถึงห่อเอาไว้อย่างนั้น โอ้มนเอ้ยเอ็งนี่จนก็จนจริงๆเนาะ นางมนยิ้มแบบแย่ๆพลางตอบอย่างเขินๆไม่มีจ้ะแต่ก่อนมี แต่ตอนนี้มันขาดแล้วจ้ะยาย ฉันก็เลยใช้ถุงปุ๋ยเก่าแทนเอาไว้ใส่ข้าวไปกินที่นาด้วยพอได้อยู่จ้ะยายยายสายพยักหน้าเบาๆด้วยสีหน้าที่เศร้าแต่ก็พยายามยิ้ม คนจนนี่มันจน จนจริงๆมนเอ้ยดูสิที่ใส่ข้าวก็ไม่มีจานชามก็ไม่พอแต่เองก็ยังสู้ไม่ยอมแพ้ ยายสายสงสารเองจริงๆว่ะ นางมนหัวเราะเบาๆอย่างอายๆมันก็ลำบากอยู่จ้ะยายแต่ จะทำไงได้ ก็ต้องอยู่ก็ต้องกินก็ต้องเลี้ยงกาหลงให้โตก่อนเถอะและอย่างอื่นก็ค่อยว่ากันเนาะยาย กาหลงก็นั่งตำน้ำพริกอยู่ข้างๆเงยหน้าพูดด้วยเสียงใส ยายสายเดี๋ยวหนูจะ เอาปูที่แม่กับหนูไปหามาเมื่อกี้ มาตำน้ำพริกให้ยายกินด้วยนะจ๊ะ ยายสายหัวเราะเบาๆโอ้ยดีจ้ะหลานยายก็ชอบกินน้ำพริกอยู่ นางมนยิ้มทางน้ำตามองลูกแล้วก็พึมพำลูกฉันมันตัวน้อยแต่ น้ำใจมันใหญ่จริงๆนะยายสาย ยายสายพยักหน้ากะหลงที่ นี่แหละเหมือนแม่มันเลยรู้จักให้รู้จักแบ่ง ถึงจนแต่ ก็ไม่จนใจ น้ำใจเนี่ยดีเลิศเลยเหมือนแม่เองเลยว่ากะหลง พอพูดจบเสียงหัวเราะเบาๆของยายสาย กับนางมนและลูกก็ดังขึ้นปนกับเสียงลมพัด ทุ่งหญ้าหม้อข้าวเดือดอยู่บนเตาไฟเล็กๆกินควันและกลิ่นข้าวในหม้อก็ลอยอบอวน ทั่วกระท่อมไม่นานนางมนก็แจกข้าวเหนียวออกจากถุงเก่าๆใส่ลงไปบนใบตองกะหลงเตรียมไว้ ทั้งสามก็นั่งล้อมวงกันกินข้าวโดยน้ำพริกปูและแตงโมที่ยายสายเอามาฝาก ในความเรียบง่ายนั้นมีทั้งความอบอุ่นและเมตตาและน้ำใจของคนบ้านนอกที่หล่อเลี้ยงหัวใจที่มีพลังสู้ชีวิตต่อไป ลมหนาวเริ่มพัดแรงในยามค่ำคืนเสียงไม้ไผ่กระทบกันก็แกลกไปทั่วกระท่อมเก่าๆที่ตั้งอยู่บนไหล่เขาแห่งนั้นไฟจากตะเกียงน้ำมันก็ส่องสลัวสะท้อนใบหน้าเฉียว ซีดเซียวของนางมน หญิงวัยสี่สิบห้า กว่าๆที่นั่งพิงเสาไม้เงียบๆดวงตาเต็มไปด้วยความคิดคำนึง ที่วนเวียนไม่หยุด หลายเดือนผ่านไปหลังจากที่ยายสายเอาแตงโมมาฝาก ชีวิตของสองแม่ลูกก็ยังดำเนิน ไปด้วยความจนเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกินข้าวกับน้ำพริกวันต่อวัน ข้าวในนาก็เจ็บเกี่ยวได้แค่ห้ากระสอบน้อยกว่าปีที่แล้วเสียอีกเพราะ ฝนตกไม่ตรงฤดูปีนี้เช้าวันหนึ่งหลังจากที่ส่งกระหลงไปเก็บฟืนในป่านางมนก็นั่งลงข้างกระท่อม มองไปยังทิวเขาที่ลิบหลี โดยหัวใจที่หนักอึ้งเธอพูดกับตัวเองเบาๆแต่ชัดใน ความสิ้นหวัง เราจะทำยังไงดีกับชีวิตเรานะกะหลงก็โตเป็นสาวแล้วอะไรก็ไม่มีเหมือนบ้านอื่นเขา แล้วแม้แต่เงินซื้อยาให้ลูกยามไม่สบายก็ยังไม่มีเลย นางมนบุบพึมพำอยู่คนเดียวเธอก้มหน้ามองฝ่ามือที่แตกจากการทำงานหนักน้ำตาเริ่มคลอเบ้าความเหน็ดเหนื่อยกับความจนมันกัดกินใจ จนแทบไม่เหลือแรงจะฝันอีก มันมันก็ทำนารับจ้างหาบน้ำทำไร่ ให้ชาวบ้านเขาให้แค่ข้าวถุงเดียว แล้วเราจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ยังไง มันจะดีขึ้นเราจะทำยังไงดีนะ เธอนั่งพึมพำ หลังเสียงลมพัดยอดยาดเหมือนตอบกลับ ด้วยความเงียบงัน วันนั้นวันหนึ่งเธอก็ลงไปตลาดเล็กๆที่เชิงเขานางมนได้ยินเสียงหญิงชาวบ้านกลุ่มหนึ่งพูดกัน เสียงดังด้วยความตื่นเต้น เอ็ง รู้ไหมแม่คำผายนะ ได้ไปอยู่เมืองจีนแล้วนะ เห็นว่าสามีเขาเป็นพ่อค้ารวยเชียวได้บ้านได้ทอง ได้โทรศัพท์ด้วยนะเจ๊ อีกคนก็พูดเสริมขึ้นว่าเออใช่แม่อินคำก็ไปเหมือนกัน เขาบอกว่ามีคนติดต่อจากในเมืองมาจัดการให้แต่งงานกับชาวจีนแท้ๆเลย เอ็งสนใจไหมวะ พอนางมนยืนอยู่ข้างๆได้ยิน ก็ยืนเงียบๆหัวใจเริ่มหวั่นไหว ความคิดหนึ่งก็แล่นเข้ามาในหัวทันที บางทีชีวิตเรากับลูกอาจจะดีขึ้นก็ได้ ถ้ามีโอกาสแบบนั้นนางมนคิดอยู่คนเดียว หลายคืนต่อมา เธอก็นอนไม่หลับคำพูดของชาวบ้านก็ยังวนอยู่ในหัวเหมือนเสียงสะท้อน เธอรู้ว่ามันคือการเสี่ยงแต่ โลกของคนจนทางเสี่ยงนั้นกลับเป็นทางเดียวที่เหลืออยู่ ไม่นาน ก็มีคนจากในเมืองมาจริงๆชายวัยกลางคนที่พูดไทยไม่ชัด บอกเขาว่า มีคนจัดหาคู่ให้กับชาวจีน ที่อยากได้ภรรยา คนภูเขา เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่หวานล้อมด้วยความหวัง ไปอยู่เมืองจีนมีบ้านมีข้าวกินไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องทำนาแค่ดูแลสามีดูแลบ้าน นางมนฟังแล้วน้ำตาไหล เธอไม่เคยฝันว่าจะมีใครมาชวนให้เธอไป ออกจากบ้านภูเขาแห่งนี้ แต่คำพูดประโยคหนึ่งของชายคนนั้นทำให้โลกทั้งโลก ต้องแทบหยุดหมุน แต่ฉันไม่รับเลี้ยงลูกเธอนะ ฉันแต่งกับเธอได้ แต่เด็กต้องอยู่ที่นี่ ปล่อยไว้กับคนอื่น ไม่ให้เอาไปด้วย หัวใจของนางมนเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ เธอเงียบไปนานก่อนจะพูดเสียงสั่น ถ้าไม่เอาลูกไปด้วย แล้วฉันจะอยู่ยังไง ฉันมีแต่กาหลงคนเดียว ลูกของฉัน ฉันจะเอาไว้กับใครล่ะ ชายคนนั้นตอบอย่างเย็นชา อยากใช้ชีวิตดีไหมล่ะ ถ้าอยากมีชีวิตดีก็ต้องเลือก คืนนั้นนางมนร้องไห้ไม่เหลือน้ำตา เธอจ้องมอง ที่นอนของลูกอยู่ข้างๆ แววตาสับสนปนเศร้าเธอรู้ว่า ถ้าไม่ไปชีวิตก็จะวนเวียนอยู่ในวงล้อมของความจน แต่ถ้าไปเธอต้องทิ้งหัวใจไว้ที่นี่ รุ่งเช้านางมนเดินไปหายายสายที่บ้าน ยกมือไหว้ก่อนจะพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น ยายสาย ฉันอยากฝากกะหลงไว้กับยายได้ไหมจ๊ะ ถ้าฉันไปกับสามีชาวจีนนั่น ฉันจะส่งเงินมาให้ยายทุกเดือนจ้ะ เป็นค่าเลี้ยงดูกาหลง ได้ไหมจ๊ะยาย ช่วยฉันด้วย ยายสายมองน้ำมนต์ อยู่นาน สีหน้าฉงนและเศร้าในเวลาเดียวกัน ก่อนจะพูดออกมาช้าๆ เอ็งคิดดีแล้วเหรอมนเอ้ย ยายก็เคยได้ยินมาหลายคนแล้ว บางคนไปได้ดี แต่บางคนก็ลำบาก บางคนไม่มีเงินกลับบ้าน บางคนหายไปเงียบ พ่อแม่ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเลยนะ นางมนก้มหน้าน้ำตาไหลหยดลงพื้น ฉันรู้จ้ะยาย แต่ถ้าไม่ไป ฉันก็ไม่มีทางทำให้ชีวิตดีขึ้นเลย ฉันไม่อยากไป ฉันอยากอยู่กับลูก แต่ฉันต้องไปยาย เราอดมื้อกินมื้อ เราไม่ไหวแล้ว สองแม่ลูก อยู่กันแบบนี้ไม่ไหวแล้วจ้ะยาย ฉันต้องหาเงินมาเลี้ยงลูก ยายสายถอนหายใจเสียงยาวก่อนจะจับมือนางมนไว้แน่น มนเอ้ย มันไม่สวยหรูเหมือนเองคิดนะลูก โลกมันกว้าง คนแปลกหน้าก็มีมากมาย เองอย่าหวังเพียงเพราะคำพูดของเขาอย่างเดียว เองต้องคิดถึงกะหลงด้วย ภาษาเขาเองยังฟังไม่ออกเลย เขาพูดอะไรกับเอง จะเข้าใจไหมล่ะ คำพูดของยายสายเหมือนมีดกรีดลงกลางใจของนางมนเธอเงียบไปนานแล้วจึงตอบเสียงแผ่ว ฉันคิดถึงลูกตลอดจ้ะฉันคิดถึงลูกตลอดยาย แต่ มันถึงเวลาที่ต้องไปเราอดมื้อกินมื้อจะยายมันจนเกินไป แล้ว เธอก็ยกมือไหว้ยายสายอีกครั้งแล้วเดินกลับบ้านไปอย่างเงียบๆวันต่อมานางมน นั่งอยู่กับยายสายหน้ากระท่อมทั้งคู่คุยกันเสียงแผ่วๆเพื่อไม่ให้กาหลงที่อยู่ในบ้านได้ยินแต่ เธอหารู้ไหมว่า กาหลง คนนั้นกำลังนั่งนิ่งอยู่ตรงมุมห้องน้ำตาคลอเบ้าพอได้ยินทุกคำที่แม่พูดกับยายสาย ฉันจะไปจริงๆนะยายพรุ่งนี้นายน่าจะมารับ ลงจากเขาจ้ะเขาว่าจะให้เงินฉันติดตัวไว้บ้าง ถ้าโชคดีฉันจะส่งเงินกลับมาหายายนะลูกนะยาย ฉันฝากลูกด้วยเสียงนางมนสั่นเครือแต่พยายามพูดให้มั่นคง ส่วนยายสายก็พูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาเต็มไปด้วยความห่วงใยมนเอ้ยยายก็ไม่อยากห้ามแต่ยายกลัวว่าเองนะจะลำบากนะลูกต่างบ้านต่างเมืองภาษาเขาก็ไม่รู้คนก็ไม่รู้จักมันไม่ง่ายนะมนเอ้ย ฉันจะรู้จะยายฉันรู้จ้าแต่ ถ้าฉันไม่ไปฉันก็ไม่มีวันที่จะหลุดพ้นจากชีวิตแบบนี้ ลูกฉันจะกินอะไรถ้าฉันไม่ไปนะ อนาคตของลูกก็ไม่มี ฉันอยากให้ลูกเรียนหนังสือจ้ะยาย เสียงของนางมนเริ่มสั่น จนแทบกั้นสะอื้นไม่อยู่ ในมุมมืดภายในกระท่อมกาหลงนั่งกอดเข่าตัวสั่นหัวใจของเด็กสาวแทบแตกสลายเธอรู้แล้วแม่ของเธอจะจากไปจริงๆน้ำตาเริ่มไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่นานเธอก็ผุน พลันออกจากกระท่อมเสียงสั่นเครือแต่หนักแน่นแม่ แม่จะไปจริงเหรอแม่แม่จะทิ้งหนูไว้กับยายสายเหรอ นางมนสะดุ้งหันมามองลูกสาวด้วยแววตาตกใจมือที่ถือผ้าขาวม้าก็หล่นลงพื้นทันที กะหลงวิ่งมากอดแม่แน่นน้ำตาเปียกเสื้อเก่าของแม่มน แม่ แม่อย่าไปเลยนะ ถึงเราจะจนแต่เราก็อยู่กันมาได้ไม่ใช่เหรอแม่หนูไม่อยากให้แม่ไปหนูอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีแม่ คำพูดนั้นแทงใจ ของนางมนเหมือนมีดคมๆ เธอกอดลูกไว้แน่นตัวสั่นน้ำตาไหล ไม่ขาดสายลูกเอ้ย แม่ก็ไม่อยากไป แต่ แม่ไม่มีทางเลือกจริงๆแม่อยากให้ลูกได้รู้ ได้อยู่กับยายสายนะลูกแม่จะไปใช้ชีวิต เผื่อ ข้างนอกมันหาเงินได้มีเงินส่งมาให้ลูกลูกจะได้ไม่เหนื่อยไม่จน แม่สู้ไม่ไหวแม่ไม่อยู่แล้วแม่ต้องไปจ้ะ เพราะนายหน้าเขาบอกว่ามีเงินเดือนด้วยแม่จะฝากมาหาลูกกับยายสายทุกเดือนนะลูก กะหลงสายหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้นหนูไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นหนูอยากได้แค่แม่อยู่กับหนู นางมนลูบผมลูกด้วยมือหยาบกร้านจากการทำนามองหน้าลูกด้วย ตัวเองด้วยสีหน้า น้ำตาไหล แล้วพูดเสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยินแม่ขอโทษนะลูกกาหลงแม่ได้ตัดสินใจแล้วจริงๆลูกจ๋า แม่จะขอเงินจากนายหน้าไว้หน่อย พอซื้อโทรศัพท์เก่าๆได้สองเครื่องแม่จะโทรหาลูก จะได้รู้ว่าลูกอยู่ดีไหม จะได้พูดกันเวลาคิดถึงนะลูกกาหลงกอดแม่แน่นกว่าเดิม แม่สัญญานะแม่ต้องโทรมาหาหนูนะ แม่สัญญาจ้ะแม่สัญญา ด้วยหัวใจของแม่เลยยายสายที่ยืนมองอยู่เงียบๆถึงกับต้องปาดน้ำตาเธอรู้ดีว่าไม่มีคำไหนในโลก ที่จะทำให้สองแม่ลูกเจ็บปวดไปกว่าคืนนี้ ทั้งสามคนต่างเงียบงันมีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้องแผ่วเผาในความมืดกะหลงกับนางมนกอดกัน นอนทั้งคืนพูดกันทั้งน้ำตาพูดซ้ำๆถึงคำสัญญา ว่าจะไม่ลืมลูก ทั้งสองนอนกอดกันบนเสื่อเก่าๆที่มีรอยน้ำตาเช้าวันนั้นนางมนมองลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะจากไป เธอจดจำใบหน้าที่เปียกด้วยน้ำตา ไว้ในใจพร้อมกับคำสัญญา ที่ฝังแน่นในหัวใจของคนเป็นแม่คนหนึ่ง ไม่ว่า ต้องไปไกลแค่ไหนแม่จะกลับมาหาลูกแน่นอนจ้ะ ลูก เรื่องได้จบลงแล้ว ยังมีตอนสองต่อนะคะ ผิดพลาดขออภัยด้วยค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะขออภัย ทุกท่านด้วย ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ